ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะ
พี่ลีเห็นรูปที่ส่งให้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ได้รูปแล้วกำลังดูอยู่ สวยดี สวยดี
สวยมากเลยใช่ไหมคะ งั้นพี่ลีต้องพาน้องไปเที่ยวด้วยนะคะ
ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันก่อน
โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้ะ
วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมุมมองใหม่ๆกับเมืองวินเทจที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งล้านนายุคเก่ารวมไปถึงย่านเก่าแก่ในเมืองหลวงแบบนี้นะครับก็ต้องมีรถจักรยานยนต์คู่ใจที่ไปไหนไปกันมาขี่เที่ยวชมความสวยงามกันนั่นเองนะฮะต่อให้จะเป็นมุมมองแบบคลาสสิกหรือวินเทจก็ไม่ทำลายบรรยากาศสวยๆของที่นี่แน่นอน
ไหนบอกว่านัดไว้ตรงนี้นะ ยังไม่มาสักที อ้าวสวัสดีจ้า
พี่ภูริสวัสดีค่ะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
มาสิกันนัดกันไว้แล้ว สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษคือน้องลิชานี่เอง เห็นเมื่อกี้ส่งรูปมาให้พี่ดู
ค่ะ
อยากจะไปหลวงพระบางประเทศลาวเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ อยากไปมากค่ะ เพราะว่าหลวงพระบางเนี่ยเป็นอะไรที่ลิชาได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แน่นอนจ้ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องลิชาเนี่ยไปเที่ยวกันเต็มที่เลย
โอ
แต่ว่าเราจะไปกันในแบบวินเทจจ้ะแน่เพราะว่าเมืองหลวงพระบางเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองมรดกโลก
้ ค่ะ
เอาละจ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปหลวงพระบางนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพามาที่นี่ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าอันที่จริงเนี่ยในกรุงเทพของเราเนี่ยนะจ๊ะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของวินเทจหรือย้อนยุคเนี่ยอยู่มากมาย อย่างที่นี่เจ๋งมากๆ
อืม ค่ะ
พระราชวังพญาไทครับ
อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าสถานที่ต่างๆในเมืองหลวงจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับแต่ก็ยังมีสถานที่หลายแห่งในกรุงเทพที่ยังคงความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมเอาไว้ได้จนถึงในยุคปัจจุบันนี้หนึ่งในนั้นก็คือพระราชวังพญาไทแห่งนี้นั่นเองครับ รวมไปถึงภายในบริเวณพระราชวังพญาไทแห่งนี้เนี่ยเขาก็ยังมีร้านกาแฟสุดคลาสสิกที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในสมัยรัชกาลที่ หก กันเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงจ๊ะบรรยากาศ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะพี่ริจริงๆแล้วลิชาก็ไม่คิดนะคะว่าใจกลางกรุงเทพแบบนี้จะมีร้านกาแฟที่สวยๆแล้วก็คลาสสิกแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็จริงๆแล้วจุดประสงค์ของที่เขาสร้างร้านกาแฟนรสิงห์แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยจ๊ะเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้คนยุคใหม่อย่างเราๆเนี่ยได้สัมผัสถึงบรรยากาศเก่าๆในสมัยรัชกาลที่หกเพราะว่าจริงๆแล้วร้านกาแฟนรสิงห์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นร้านกาแฟร้านแรกของประเทศไทย
จริงเหรอคะ
ใช่แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่สนามเสือป่า
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเอาชื่อเนี้ยชื่อร้านกาแฟนรสิงห์เนี่ยมาตั้งเป็นร้านกาแฟที่พระราชวังพญาไทแห่งนี้
อืม
เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงบรรยากาศเก่าๆกันแต่สวยมากๆที่นี่น่าจะมาถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็บรรยากาศดี
ใช่แล้วค่ะพี่ไม่บอกหนูก่อนหนูจะได้พกกล้องมาถ่ายไงคะ
อ้าวไม่ยอมเอามาแต่ไม่เป็นไรยังไงเราไปหลวงพระบางเนี่ยเราจะต้องมีกล้องติดตัวไปด้วยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยบรรยากาศดีมากๆต้องถ่ายรูปเก็บไว้
เอ้า ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปหากล้องแบบวินเทจวินเทจกันดีกว่า
กล้องวินเทจเป็นไงคะ
อ้าวมันก็ต้องเป็นกล้องที่มีให้ความรู้สึกเก่าๆหน่อย
อืมจริงเหรอ
เออป่ะมีในกรุงเทพเลยแหละมีเลยใจกลางกรุงเทพเหมือนกัน
โอเค งั้นไปดูเลยดีกว่า
อาจจะ
แหมแต่จะว่าไปแล้วนะครับ บุกไปเยือนถึงถิ่นหลวงพระบางทั้งที ไม่มีกล้องพกติดตัวไปด้วยเนี่ย มันน่าเสียดายจริงๆ
กล้องแบบไหนกันครับที่มันจะเหมาะกับการถ่ายภาพแบบวินเทจน้องลิชาก็ไม่อยู่ช่วยกันเลือกซะด้วยมัวแต่ไปจัดกระเป๋าเอางี้ดีกว่าครับผมว่าเดี๋ยวเราไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้เรื่องกล้องที่นี่กันดีกว่าเผื่อจะได้คำตอบดีๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมกำลังจะเดินทางไปหลวงพระบางครับแล้วอยากได้กล้องที่มันสามารถถ่ายภาพออกมาเป็น feel วินเทจวินเทจหน่อย
ก็ถ้าเป็นวินเทจในความหมายเดิมๆเนี่ยมันจะหมายถึงความเก่าแก่ ความโบราณ
อืม
แล้วก็ย้อนยุคด้วย
อืม อืม
ก็ถ้าอย่างเป็นกล้องตัวนี้ค่ะ จะเป็นกล้องดิจิตอลอ่าสไตล์ย้อนยุคด้วย
ฮะ
ดีไซน์ที่ออกมามันจะปรับพวก manual ได้ด้วยค่ะ ปรับพวก speed shutter รูรับแสงแล้วก็
อ๋อ
fix lens
อ๋อคืออันนี้มันจะเหมือนกล้องสมัยก่อนเลย
ใช่แล้ว
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น manual ทั้งหมดแล้วก็เป็นเลนส์ fix
อ่าใช่
ถ่าย portrait จะสวยใช่ไหมครับแบบนี้
สวยค่ะ
ขอบคุณครับแม่สำหรับคำแนะนำดีๆนะครับเอาละครับเราได้กล้องคู่ใจแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหลวงพระบางกันรับรองว่าได้ภาพสไตล์วินเทจกลับมาแน่นอนครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki Smash Big Camera Galleria Photolista Lifestyle Society